พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
คำคล้องจอง คำคล้องจอง คือคำที่มีเสียงสัมผัสกัน เช่น มี สี นี้ หวี คำคล้องจองจะใช้ในการแต่งบทร้อยกรอง คำขวัญ เพื่อให้เกิดความไพเราะ น่าฟัง ด้วยเสียงที่สัมผัสกัน ช่วยให้ง่ายต่อการจดจำมากกว่าข้อความธรรมดาที่ไม่มีเสียงสัมผัสคล้องจองกันเลยนะครับ
มาดูลักษณะของคำคล้องจองกันนะครับ ลักษณะของคำคล้องจองที่ไม่มีตัวสะกด คือคำที่ใช้สระเดียวกัน หรือมีเสียงเดียวกัน เช่น สระอายไม้ม้วน สระอายไม้มาลัย ไม้หันอากาศ ยอยักษ์ สระอายไม้มาลัย ตัวสะกดเป็นยอยักษ์ ในมาตรากอกา เช่น เรา เสา ใกล้ เจ เห เปล โต โก้ โหล ไว ไพ ไว้ ใคร ไทย ไม่ ส่วนคำที่มีตัวสะกด นอกจากมีสระเดียวกันแล้ว คำคล้องจอง ต้องมีตัวสะกดในมาตราเดียวกัน เช่น มาตรากง สิง วิ่ง จริง ทาง อยาก กว้าง มาตรากล ฝน ค้น หล่น เวียน เพลียน เปลี่ยน มาตรากลม ย่าม ห้าม กล้าม สุม ตุ่ม กลุ้ม มาตราเกย สวย ช่วย ด้วย โชย โปรย โอ้ย มาตราเกิล ยาว อ้าว กล่าว เสียว เกี่ยว เปรี้ยว มาตรากก มุก สุข ประมุข เสก เลข เมฆ มาตรากฎ เช็ด เท็จ เมล็ด เฉียด เกียด เครียด มาตรากบ ทับ ครับ กลับ ศพ พบ อพยพนะครับ
มาดูตัวอย่างของคำคล้องจองกันนะครับ
คำคล้องจองหนึ่งคำ ผ้า กว่า ลา ล้า วูบ สูบ ทูบ รูป โลก โศก โชค โรค สวรรค์ ขวัญ พลัน สัน คำคล้องจองสองคำ คุณแม่ แก้ไข ไหว้พระ ระวัง สั่งสอน หมอนข้าง ทางเดิน พิชิต ผิดพลาด หวาดกลัว มัวเมา เก้าอี้ พี่น้อง คล่องแคล่ว คำคล้องจองสามคำ หนึ่ง คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับคำแรกของกลุ่มคำถัดไป เช่น เด็กนักเรียน เพียรทำดี สีน้ำเงิน เดินไปมา ขาเก้าอี้ สอง คำสุดท้ายของกลุ่มคำหน้า คล้องจองกับคำที่สองของกลุ่มคำถัดไป เช่น เดินไปมา ใบชาเขียว ท่องเที่ยวไป สนใจจริง ฝูงลิงค่าง
ให้นักเรียนฝึกอ่านคำคล้องจอง วันนี้มีสุข ทุกอย่าง กว้างใหญ่ ใสแจ๋ว แก้วน้ำ ค่ำมืด ยืดยาว นักเรียน เขียนอ่าน สานเสื่อ เหงื่อตก ยกของ ป้องกัน วันเกิด เชิดชู รักพ่อแม่ ท่านแก่เฒ่าเราเลี้ยงท่าน ทำงานให้ จิตใจดี มีคนชม มีพี่น้อง ต้องรักกัน ทุกวันนะ จะมีสุข ความทุกข์ห่าง หนทางชื่น ระรื่นจิต